สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แหละครับวันจันทร์ที่9เนาะครับเนาะครับ วันจันทร์ที่9ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีตัวเลขเป็นของลาวเนาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขครับ เป็นตัวเลขของลาวครับ สำหรับรัฐบาลไทยก็มีให้เบิ่งเนาะครับเนาะครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะครับ ครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนแหละครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ โอ้ครับเดี๋ยวครับ ครับงวดที่แล้วเลขที่ออกเนาะครับเนาะ6446ครับ6446ครับเป็นเลขเบิ้ลครับ บ่เบิ้ลนะครับเบิ้ล เบิ้ลอยู่ครับทั้งเบิ้ล6ก็มี4ก็มี2ตัวครับ64ล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ เลขล่างครับ ก็ออกงามอยู่ครับสำหรับตัวเลขนี้ครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วปู่ก็หลุดไปครับ งวดวันที่6เนาะครับเนาะครับเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ปู่ให้บนล่างไปกับ03578ประมาณจักตัวครับ เลขวิ่งปู่0กับ5ครับ ก็บ่มาอีกครับ05 08 30 50 70 75ครับ ก็สรุปแล้วชุดนี้ของปู่หลุดงามครับเลขวินกับบ่มาครับ วินบนรางของปู่กับบ่เข้าครับเลขรูดกับบ่มาครับเพราะว่าเลขมันออกเป่า6446ครับ ครับเลขงามอยู่ครับนี่ครับ ครับเอา ครับเพิ่นว่าขอโทษขออภัย FC แหละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ครับชุดนี้ก็หลุดไปครับก็มาเบิ่งชุดต่อไปครับ งวดวันที่9ล่ะครับเพิ่นให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านเลยครับเด้อครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ อันนี้เป็นเลขลาวครับเลขรายวัน ของปู่ครับ ก็กดติดตามไว้ครับ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิฟันไปเลยครับชุดนี้ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา เบิ่งกันไปนำกันเรื่อยๆครับ ครับ ลาวพัฒนา ประจำวันที่9ครับ มื้อนี้9ดี10ดีแล้วครับปู่เพิ่นว่า68พ.ศ. ครับ ก็สำหรับเลขบนรางของปู่ครับเลขบนราง อันเลขบนรางนี่เป็นเลขวินครับเลขวิน วินไปที่ เลขบนรางวินไปที่03 0 3 4 6 7 8 6 7 9ครับ6 7 9 6 7 9ครับอันนี้เป็นเลขวินครับ เอาไปวินเบิ้งเนาะครับเนาะครับมักตัวใดก็จับ ปูเพิ่นว่า ครับ สำหรับเลขรูด วิ่งรูด ปูรูดไปที่0ตัวเดียวครับ เลขงามอยู่ครับ0ตัวเดียวนี่ ครับจับคู่ที่นี่ครับเลขจับคู่ของปู6คู่ของปูนี่ก็มี03บ่ออกโดนแล้วนะครับ03นี่ครับ06มางวดนี้แหละเพิ่นว่าครับ09ครับอันนี้03 06 09 70 40 40 73ตัวสุดท้าย ครับอันนี้เป็นเลข2ตัวครับ ไปทั้งบนทั้งล่างปูเพิ่นว่าครับ จับเอาเด้อครับเด้อครับมักกะจัดคัดกะผ่านแล้วครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอามาเบิ่ง3ตัว4ตัวของปูครับ ถ้าบ่มี4ตัวเด้บ่แม่นของปูครับบ่แม่นช่องของปูเด้อครับเด้อครับ บ่แม่นตัวเลขของปูปูสิให้มา3กับ4แหละครับ ครับ9 90 906ครับอันนี้เป็นเลข3ตัว มักกะ จัดไปครับถ้าคัดกะผ่านครับเลข3ตัว6 0 9 9 7 0เลขอยู่ในประมาณนี้แหละครับ มันกลับให้ครับกลับเรียบร้อย ครับอันนี้เป็นตัวเลขของปู เลข3ตัว2ตัวบนล่างครับ เอาเลข4ตัวครับ0 9 0 6อันนี้4ตัวครับ0 3 7 0ครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปู ครับบ่มากมายเพิ่นกลับไปกลับมาครับ ตัวเลขของปูเนาะครับเนาะครับปู่ขุนพารวยครับ เอาไปลำไปรวยนะครับเด้อครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวย ครับ มาเบิ่งตัวกลม ปู่กลมเด่นมาตัวใด เพราะว่าปู่รูดไปที่ 0 ตัวเดียวครับ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 9 มิถุนา บนล่างครับ เลขบนล่าง เลขบนล่างครับ เลขวินครับ เลขวินบนล่างนี่ครับ รูดไปที่ 0 ครับ 0 ตัวเดียวครับ กลมเด่น ปู่กลมเด่นไปที่ 70 ปู่กลมเด่นไปที่ 70 ครับ 40 รองครับ 09 รองครับ ครับ สามตัวกะจับไปครับ 609 ครับ มักกะจัดนะครับเด้อครับ ขัดกะผ่านครับ เรียบร้อยมื้อนี้ครับ วันนี้ครับ วันจันทร์ที่ 9 มิถุนาครับ สำหรับตัวเลขบนล่างของปู่ ปู่ให้ไปที่ 034679 ครับ ตัวรูด ตัววิ่ง รูดไปที่ 0 ครับ เอา แคปหน้าจอครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของปู่ครับ ประจำวันที่ 9 นะครับเด้อครับ เอามาต้อนมาฝาก FC ครับ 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 ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ แชร์ไปเรื่อยๆครับ ให้หมู่ให้พวกเบิ่งไปนำเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆสวยๆ เป็นเลขลาวนะครับเด้อครับ ลาวครับ มีให้เบิ่งเป็นประจำแหละครับ จันทร์พุธศุกร์ครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะครับ กดเข้ามาเบิ่งเลยครับ พิมพ์เข้ามาเบิ่งครับ เซียงยาพาเลาะครับ บ่ว่าไทยว่าลาวเนาะครับเนาะ ครับ มีให้เบิ่งครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ สุขโชคมั่นๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ร่ำๆรวยๆ โชคดีมีชัยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ